มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยอดโควิดวันนี้นะคะ เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 12 เมษายน 64 นายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค แล้วก็นายแพทย์สมศักดิ์ อรรถศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์แถลงสถานการณ์ของโควิด -19 ที่กำลังแพร่กระจายระหว่างวันที่ 1 ถึง 12 เมษายน นายแพทย์โอภาสกล่าวว่าสำหรับยอดผู้ติดรายใหม่ในวันนี้ 985 ราย แยกเป็นในระบบติดในประเทศแล้ว 634 ราย คัดกรองเชิงรุกติดในประเทศ 346 ราย และมาจากต่างประเทศ 5 รายค่ะ ศูนย์ข้อมูลโควิดนะคะ บอกว่าผู้ติดกำลังรักษา 5,265 ราย ในโรงพยาบาล 4,638 ราย ในโรงพยาบาลสนามแล้วก็อื่นๆ 582 ราย อาการหนักใส่ท่อหายใจ 9 รายค่ะ หายแล้ว 822 รายนะคะ เพิ่มขึ้นอีก 34 ราย ผู้ติดสะสม 4,747 ราย สะสมในประเทศ 4,641 รายค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอให้ทุกคนทำตามมาตรการป้องกันสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ และงดไปสถานที่เสี่ยงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ